ยกลงไหนได้ดี
เดี๋ยวพอนายกมามีขึ้นตรงนู้นให้
เดี๋ยวเพื่อน แสดงความเคารพเจ้าหน้าที่ว่าการกระทรวงกลาโหมหัวหน้าพนักงาน ยกอกตุ๊บ กับผมพันระหว่างบัตรหน้าที่ในการปกติครับ มือลง
นายกค่ะ
ท่านนายกได้ฝากอะไรผบเหล่าทัพไหมคะในการประชุมวันนี้
นายกให้สัมภาษณ์เรื่องทหารบ้างไหมคะในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นการ ประชุมสภากลาโหมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ การประชุมมี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน มีเรื่องสำคัญที่จะเรียนชี้แจงให้สื่อมวลชนนะครับ วันนี้ห้าเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องพระราชบัญญัติพรปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ให้หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ถ่ายทอดพระราชดำรัส นะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบโดยทั่วกันแล้ว ให้กำลังพลทุกนาย รวมไปถึงครอบครัว ได้น้อมนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต อันจะเป็นสิริมงคลกับตนเอง และครอบครัวสืบไป นะครับ สำหรับพระราชดำรัสนะครับ ก็เดี๋ยวหลังแถลงผมจะส่งให้นะครับ เรื่องที่สอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การดำเนินการ ด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับ ก็ให้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ประสานความร่วมมือกับกองบัญชาการกองทัพไทย เหล่าทัพ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และบริษัทอู่เรือกรุงเทพ ในการดำเนินการด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ของกระทรวงกลาโหม ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ โดยเฉพาะเรื่องของการวิจัยพัฒนายุทโธปกรณ์สิ่งอุปกรณ์อะไหล่ชิ้นส่วนซ่อม ให้สามารถผลิตใช้ได้เองในกองทัพ นะครับ ก็ สนับสนุนให้ภาคเอกชนเป็นฐานการผลิตให้กองทัพ และลดการนำเข้าจากต่างประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตลอดจนรวมร่วมกันศึกษารูปแบบอุตสาหกรรมป้องกันประเทศต่างๆ ที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับเพื่อจัดทำเป็นข้อมูล สำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของประเทศไทยต่อไป เรื่องที่สาม เรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม เหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สนับสนุนการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งในด้านการป้องกัน ปราบปราม และบำบัดรักษาผู้ป่วย ตลอดจนบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดตั้งและพัฒนาศักยภาพของสถานฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติดให้เป็นไปตามมาตรฐาน หลักการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยคำนึงถึงความปลอดภัย ของผู้เข้ารักษานะครับ เป็นสำคัญ อีกทั้งสร้างการยอมรับและความเข้าใจอันดีแก่ประชาชนในการสนับสนุนการดำเนินการดังกล่าว เรื่องที่สี่นะครับ เรื่องการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง ให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม เหล่าทัพ บูรณาการและประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่า หมอกควัน ฝุ่นละออง ให้ครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งในพื้นที่เมือง พื้นที่เกษตรกร พื้นที่ป่า โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนเฉพาะกิจ แก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือให้มีความพร้อมในการ เผชิญเหตุร่วมกับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร เช่นกรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ทั้งนี้การป้องกันและการแก้ไขปัญหาต้องเป็นไปอย่างมีเอกภาพ การรับผิดชอบกำกับดูแลในพื้นที่ต้องไม่เกิดช่องว่าง ระหว่างหน่วยงานตลอดจนให้ภาคประชาชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนและการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ต่อไป เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม เหล่าทัพ สนับสนุนองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้กำหนดจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและระลึกถึงคุณงามความดี ของเหล่าทหารผ่านศึกที่ได้ต่อสู้และเสียสละเพื่อประเทศชาติ ทำให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขบนผืนแผ่นดินไทยมาจนทุกวันนี้ อีกทั้งให้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกำลังพล ครอบครัวรวมถึงประชาชน ทั่วไปได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ โดยสนับสนุนดอกไม้ที่ระลึกวันทหารผ่านศึก หรือดอกป๊อปปี้ เพื่อมอบเป็นรายได้สมทบกองทุนทหาร ผิดหยุดรายได้สมทบทุนสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกต่อไป นะครับสำหรับเรื่องที่จะเรียนให้ผู้สื่อข่าวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มีผู้ใดต้องการถามในส่วนไหนไหมครับ
มีการรายงานความคืบหน้าเรื่องเรือหลวงไหมคะ ในที่ประชุม
ในที่ประชุมไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องเรือหลวงสุโขทัยนะครับ ก็ ในครั้งนี้ไม่มีพูดถึงครับ มีซักถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีขอบคุณครับ